สวัสดีครับทุกคนหลังจากเกม Delta Force ไปเปิดตัวที่งาน Summer Game Fest เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับ ก็มาพร้อมกับประกาศวันเปิดให้ทดลองเล่นในเดือนที่ เจ็ด ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลเรื่องที่ต้องรู้ก่อนเล่นนะครับ โดยเฉพาะคลิปนี้เนี่ยผมขอเน้นไปที่โหมด Extraction แบบล้วนๆเลยนะครับ เกมนี้มันจะมีอีกโหมดหนึ่งครับ เป็นโหมดแบบ Battlefield เดี๋ยวผมจะมาลงแยกให้อีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับเกมนี้เนี่ยเล่นได้แทบทุกแพลตฟอร์มเลยนะ บน พี ซี เนี่ยเล่นได้ทั้ง Epic แล้วก็ Steam นะครับ ส่วนคอนโซลก็มีทั้ง PlayStation และ Xbox นะครับ มือถือก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ และทุกแพลตฟอร์มเนี่ย cross-play กันได้หมดนะครับ แต่ของมือถือเนี่ยผมยังไม่เห็น gameplay หรือข้อมูลมากครับ แต่เขาบอกว่ามันเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็ต้องมารอดูต้องมารอข่าวอัปเดตนะครับ สาย mobile ก็ติดตามข่าวไว้เลยนะครับ หรือว่าเข้ามาในกลุ่มมาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์กลุ่ม Delta Force ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ส่วนการ test ในเดือนที่ เจ็ด นี้นะครับเป็นเฉพาะของ พี ซี ก่อนนะครับ เรามาเข้าเรื่องโหมด Extraction ของเกมนี้เลยดีกว่านะครับ โหมด Extraction ตอนนี้ก็เป็นกระแสที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับ เกมนี้เนี่ยจะแตกต่างกว่าเกมที่ออกมาก่อนหน้านี้อยู่เยอะเลยนะ Extraction ของเกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบคลาสเข้ามามีส่วนร่วมในการเล่นด้วยครับ โดยแต่ละคลาสเนี่ยก็มี skill มีลูกเล่นหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ gameplay ก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยนิดนึง ไม่ได้เร็วมากนะครับ ผมว่ายังให้อารมณ์ความตึงในการเล่นแบบ Extraction อยู่นะ โดยเกมนี้นะครับเราจะ team up กับเพื่อนได้สูงสุด สาม คนนะ แต่ไม่เหงาแน่นอนทุกคน เพราะ map เกมนี้เนี่ยถือว่าใหญ่มากๆนะสำหรับเกม Extraction นะครับ เข้าไปเจอเพื่อนข้างในได้อีกเพียบนะครับ ตัว map ของโหมดนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ให้เราทำแบบหลากหลาย คุณอยากจะไปอีกที่หนึ่งเพื่อเจาะเซฟธนาคาร หรือคุณจะไปล่าบอสที่ถือ flamethrower ที่พร้อมจะเผาคุณนะครับ บางพื้นที่เนี่ยก็จะมี Objective ให้เราทำแตกต่างกันไปนะ ไม่จำเป็นต้องไปมุ่ง high loot อยู่ที่เดียวนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีก map หนึ่งนะครับ ซึ่งไซส์เนี่ยจะเล็กกว่าไอ้ map ที่ผมให้ดูเนี่ย พื้นที่ใน map เนี่ยจะอยู่สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ map ก่อนหน้านะครับ ก็เล็กลงมาหน่อยนะ ส่วนการแต่งปืนนะครับก็หลากหลายเลย แต่งได้ตามสไตล์ที่คุณชอบเล่นนะครับ จะแต่ง snipe ไปซุ่ม scout ให้เพื่อน คอยแจ้งข่าวหรือว่าอยากเล่นสายลุย ซี คิว บี ก็ทำได้นะครับ บวกกับ gameplay นะครับที่มีคลาสเข้ามาเนี่ย ก็ทำให้การเข้าทำหรือว่าการเล่นเนี่ยหลากหลายมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ดูเนี่ยเหมือนจะเร็วนะทุกคน แต่พอเล่นจริงเนี่ยก็ตึงอยู่ดีผมว่าตึงเพราะอะไรครับ ของแพงครับผม ส่วนเรื่องคลาสเนี่ยผมขอแวะคร่าวๆพอนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ เพราะว่าคลาสมันมีค่อนข้างเยอะนะ คลาสเนี่ยหลักๆจะมีสายจู่โจม หมอ scout แล้วก็ engineer นะครับ พวกสายจู่โจมเนี่ย skill จะเอื้อไปในการเคลื่อนที่ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ มี speed boost skill ที่เสริมความคล่องเนี่ยจะอยู่กับพวกหน่วยจู่โจมนะ หมอง่ายๆเลย heal เพื่อนนะครับ ผ่านปืนยิง heal แบบ Battlefield สองพันสี่สิบสอง นั่นแหละครับ scout นะครับก็สายหาข่าวนะ มีธนูสแกนที่เวอร์กว่า Sova นะครับ คือมันสแกนทะลุกำแพงได้ เปิดจริงเนี่ยไม่รู้จะยังทะลุอยู่ไหมนะครับ Engineer ก็เป็นพวกวางกับดักประมาณนี้นะครับ เรื่องคลาส แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งคลาสหนึ่งที่ตอนนี้มีภาพออกมาเป็นผู้หญิงถือมีดโคตรเท่นะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยยังไม่มีนะ มีแค่รูปนี้รูปเดียวเลยทุกคน ก็เดี๋ยวเรามารอดูนะว่าคลาสนี้จะเป็นทำอะไรได้นะครับ แต่ผมขอร้องอย่างเดียวอย่ามีหายตัวเถอะ ผมบอกเลยปวดหัวแน่นอน ส่วนใครเนี่ยอยากเลือกสายไหนลงไปเล่นในโหมด Extraction ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยคงเล่น Scout แน่นอนนะครับ เพราะโหมด Extraction นะครับ ถ้าเรามีข้อมูลเยอะมีข่าวเยอะเนี่ยได้เปรียบแน่นอน รู้จุดรู้ตำแหน่งศัตรูนะครับ พูดถึงข้อมูลกันไปเยอะแล้วนะครับ เรามาดู gameplay กันมั่งดีกว่า เกมเนี่ยก็จะมีแอนิเมชันในการเข้ามาในพื้นที่แต่ละ map ด้วยนะครับ map นี้รู้สึกว่าจะเป็น map ที่เล็กกว่านะครับ บรรยากาศในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสว่างนะสำหรับเรื่องแสงนะครับ แต่ว่าในตึกในอาคารเนี่ยผมยังไม่เห็น gameplay เยอะสักเท่าไหร่นะ เกม Extraction ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแบบเน้นสมจริงเป็นหลักเลย แต่เกมนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ arcade กว่า เยอะเลยนี่ครับการ heal โหผมเพิ่งเห็นนะไอตัวล่างสุดหลอดล่างสุดเนี่ยเป็น stamina ก็ รีช้าค่อนข้างที่จะรีช้าเอาเรื่องนะครับ ก็พอๆกับพวก Arena Breakout เลยนะ ถึงเกมเนี่ยจะมีการ sprint การกด skill เนี่ย แต่ถ้า stamina หมดก็อืดอยู่ดีนะครับ วิ่งไม่ออก อ่า ตรงนี้ก็เป็นกดใช้ skill นะครับ ไอ้ที่เขาปาไปจริงๆมันคือระเบิดแปะนะทุกคน เหมือน Semtex อะเห็นปะมันเป็นระเบิดนะครับ ซึ่งถ้าคุณสังเกตด้านขวาล่างเนี่ย มันกำลัง cooldown ด้วยนะ ระเบิดเกมนี้ cooldown นะครับ เราไม่ต้องซื้อระเบิดลูกละสองสามพัน แต่ว่ามันก็ <laughs> ถ้ามันก็แบบว่าเราปาได้เรื่อยๆเยอะเหมือนกันนะ คือถ้าเกม Extraction เนี่ยระเบิดเนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างที่มีพลังทำร้ายสูงและหวังผลได้เยอะมากนะสำหรับผม ถ้ามันรีได้หนักๆเนี่ย แต่ว่าขอให้ damage มันไม่แรงเกินไปนะ แบบโดนลูกเดียวแล้วแห้งอะไรเงี้ย ถ้า damage มันกำลังดีผมว่าก็พอรับได้นะดูดิทุกคนแป๊บเดียวรีเสร็จแล้วระเบิด โอ้โห นี่แม่งปายับเลยนะ เดี๋ยวเราแวะหน้า Inventory นิดนึงนะครับ หน้าต่างเก็บของเนี่ย หลักๆ เราจะมีอุปกรณ์อยู่แค่เสื้อกับหมวกนะในการใส่นะครับ ซึ่งมันไม่มีช่องใส่หูฟังนะ คิดว่าหูฟังเนี่ยอาจจะไป built-in กับหมวกบางประเภทนะครับ ส่วนที่เหลือก็ตามสไตล์ Extraction ทั่วไปนะ เออแต่ลืมบอกไปนะทุกคนเกมนี้เนี่ยเราไม่ต้องพก magazine สำรองเข้าไปเล่นนะครับ เราแค่พกกระสุนเห็นไหมทุกคน กระสุนเนี่ยเรียงเรียงไว้ในตัวเลย คือมันจะกด reload แล้วแบบว่าเหมือนเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปเลยทุกคน มันจะเปลี่ยนกระสุนที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเข้ามาในปืนแทนนะครับ มันก็จะจำลองแม็กอีกแม็กหนึ่งอะ <laughs> เข้ามา ซึ่งอันนี้เป็นก็ไม่รู้ว่าดีหรือว่าแย่ แต่ผมกลับชอบให้มันมีแม็กเข้ามามากกว่านะ มันจะได้เพิ่มแบบทรัพยากรในตัวอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหมทุกคนสายโยงบ่าเรามันโล่งๆไงไม่รู้ว่ามันน่าจะมี magazine ใส่ ซึ่งอันนี้เป็นตัว test ประมาณสักต้นปีนี้นะครับ ไม่รู้ว่า beta ที่จะเข้ามาในเดือนเจ็ดเนี่ยนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น magazine เข้ามาให้ใส่เลยหรือเปล่านะครับสำหรับผมอยากให้มีมากกว่านะ ส่วน gameplay ในตึกอาคารพื้นที่ในร่มเนี่ย แสงเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะครับ คือเราไม่ต้องไปปรับสีแยกใน NVIDIA Filter แล้วนะทุกคน ก็สีกำลังดีนะ มองง่าย ส่วนการ loot ของนะ ผมก็มองว่าทำได้ดี เหมือนเกม Extraction อื่นๆเลย อุ๊ย โอ้โห อันนี้เมนบอร์ดอะไรครับเนี่ย Asus <laughs> ใช่อันนี้ปะเนี่ย ASRock หรือเปล่า แต่ว่านี้เป็น ASUS นะครับ โอ้ห้าหมื่นห้าหมื่นนี่ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนนะ ภายในเกมนะครับ เพราะว่าเรื่องสกุลเงิน เรายังไม่ได้เล่นจริงนะทุกคนห้าหมื่นสำหรับเกมนี้อาจจะไม่ได้เยอะ หรืออาจจะเยอะมากก็ได้นะครับ โอ้โห ห้องเซิร์ฟเวอร์ โคตรจัดเต็มนะครับ เออเดี๋ยวมันจะมีพวกมินิเกมอะไรพวกนี้นะในการ loot ของบางอย่างนะครับ อันนี้ก็มีแปะระเบิดด้วยนะครับ แปะระเบิดเปิดประตู ข้างในก็เข้าไป loot โอ้โหไอเสื้ออย่างนี้นี่ <laughs> หากุญแจเลยครับ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยอะ loot กุญแจ การ loot ของก็ง่ายเลยครับ มีวงสีให้แบบชัดๆเลย รู้ว่าจุดไหน interact ได้นะครับ มาถึงอีกพื้นที่หนึ่งอันนี้ก็เป็นการแงะเซฟที่ผมบอกไปตอนแรกนะ ซึ่งผมว่าเปิดจริงเนี่ย ผมว่าตรงนี้คนน่าจะเยอะ ผมว่าไม่ต้องเป็นโคตร super high loot อะการแกะเซฟธนาคารอะไรพวกนี้นะทุกคน ดูข้างในดิโอ้โหแม่งขุมทรัพย์ชัดๆ โอ้โห มีบอสถือ minigun ด้วยนะครับ เปิดมาเจอบอสแน่นอน อ้าว <laughs> ไปเร็วจังอะพี่ชาย เปิดมาไม่ถึงห้าวิพวกลงไปนอนแล้วบอส แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยก็ประตูมันเปิดแล้วเปิดเลยนะครับ ก็อาจจะโดนมาดักทางออกหรือไม่ก็รอปิดกล่องนะครับ คือทุกคนมันเข้าออกได้ทางเดียวอะเราเข้ามารู้ได้ก็จริง แต่เราอาจจะออกไม่ได้นะ อันนี้ก็เอาอันนี้มินิเกมนะครับ <coughs> ก็กดให้ตรงช่อง จริงๆมินิเกมเนี่ยผมเห็นมันจะมีประมาณสามตัวมั้งในการ loot ของนะ เรามาต่อเรื่องการเข้าออกดีกว่า ทุกคนเห็น minimap ซ้ายบนไหมทุกคน มันเข้าออกได้ทางเดียว เป็น high loot ก็จริง แต่แม่งโคตร high return อะนายเข้าไปได้ก็จริง แต่ถ้านายโดนปิดกล่องนายจะออกไงวะเนี่ย <laughs> แม่งยากเหมือนกันนะตรงนี้ ผมว่าอันนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ แบบว่าสมมติเนี่ยตี้นี้เนี่ยเป็นตี้ที่เกิดใกล้จุดที่จะมาถึง safe ได้ไวที่สุดเป็นตี้แรกเนี่ย แต่ตี้ที่ตามมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตี้ที่แบบว่าต้องเข้ามาบุกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราอาจจะเลือกเล่นตั้งรับในการดักไอคนที่เข้าไปก่อนเนี่ยออกมาอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเลือกเล่นแบบทิ่มเข้าไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้คือการซ่อมเกราะนั่นเองนะครับที่ผมเคยบอกไว้คลิปก่อนหน้านะว่าเกมนี้มาซ่อมเกราะได้แน่เลยครับ มันก็จะมีของเฉพาะนะครับที่เราเอาไว้ซ่อมเกราะภายในเกมได้เลยนะครับ เกราะเราก็จะพร้อมใช้งานตลอดเวลาเลยนะครับ
Isso aqui.
อ่าอันนี้จังหวะกดใช้ skill speed boost ของตัวหน่วยจู่โจมนะ ก็โห boost ได้นานเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ด้านซ้ายน่าจะเป็นม่านควันของหมอนะครับนี่ครับเป็นม่านควันทางยาวโคตรดีอ่ะทุกคน คือทำให้การแบบเคลื่อนที่ของเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะ แต่รู้สึกว่าถ้าโดนธนูสแกนสวนมาเนี่ย สแกนทะลุ smoke ด้วยนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหม จุดแดงๆเมื่อกี้ สแกนของ เอ่อตัวอะไรนะ <laughs> ตัวธนูสแกนแล้วกัน
É player isso daí, mano.
โห เห็นได้แบบ real time แป๊บหนึ่งเลยนะ ตัวนั้นเนี่ยเวลายิงก็จะสแกนอัตโนมัติด้วยนะครับ
A parte de dentro.
นอกจากนี้เกมนะครับ เวลาเราเปิด minimap นะ อย่างที่ทุกคนเห็นเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะมีบอกเลยนะครับว่า item high loot ที่แบบว่าเราจะได้จากที่นั้นๆเนี่ยมีอะไร
Aqui não é extração, não acho.
บ้าง นะครับอย่างตรงโกดังขวาล่างนะ ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีกล้องโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนก็มี ก็เรียกได้ว่าเป็น Tarkov ที่ friendly กับผู้เล่นมากๆเลยนะเกมนี้ คือมันดูเป็นเกมที่เข้าถึงง่าย เรียนรู้ง่ายนะครับ ระบบไม่ซับซ้อนแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ จังหวะการเข้าสู้คนนะครับ ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยเรื่องเสียงเท้านะ โดยที่เราไม่ต้องใส่หูฟังเพิ่มเติมนะ เพราะมันไม่มีให้ใส่นะ เสียงเท่าที่ผมฟังนะ ชัดเจน แบ่งได้แบบว่าตรงจุดเลยนะครับ เนี่ยเสียงขวามือเนี่ย หลังกำแพงเนี่ย โอ้โห ชัดมาก แต่ว่าอันนี้ใครคิดเหมือนผมบ้างว่าในโหมด Extraction อ่ะควรลบเป้าออก เป้า crosshair ที่อ่าเนี่ยอยู่หน้าจออย่างเงี้ยครับ แต่ว่า <laughs> จริงๆมันก็บางคนมันก็ใช้เป้าที่แบบเป็นเป้าเสริมนะ แบบเป้าแบบผ่านจอผ่านซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยมันก็มีเขาคงก็คงคิดว่าเออคนเล่น Extraction บางคนมันก็อาจจะใช้ก็ใส่มา แต่ถ้าไม่มีมันก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งนะ มันจะตึงดิ อันนี้ก็กระโดด hip fire กันแบบว่าจัดเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีกระสุนเจาะขาโหดหรือเปล่า
Era só isso.
<laughs> กระสุนเจาะขา hip fire เนี่ยโอ้โหผมว่านรกเลยอะ
Aqui eu acho que era tudo bot, mano.
แต่จริงๆว่า ถ้าเลือกได้ผมไม่อยากให้มีเลยนะไอ้กระสุนเจาะขาเนี่ยไม่ปวดหัวชิบหายเลยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ชอบนะ
Bora.
คือ เวลา mark จุดใน
O pé.
map นะครับ
O maninho ali já extraiu, parece.
มันจะขึ้น ที่หน้าจอเราแบบนี้เลยเห็นไหมจุดทางออกได้
Não, tá indo extrair agora.
คือแบบว่าบางทีน่ะแบบไหนที่เราแบบยังไม่เซียนอ่ะ
Vambora.
ยังไม่แม่นจุดอ่ะ เราก็ต้อง
Aqui é um dos poucos lugares que eu visito.
ค่อยๆสลับเปิด map ไปเรื่อยๆครับ เวลา เราเล่นนะแต่อันนี้คือชัวร์เลย
Onde tem um banco.
mark ไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ
Eu não lembro se dá pra lutear esse banco, mas tinha um
ไม่ต้องคอย สลับ map คืออธิบายง่ายๆคือ เป็น Tarkov ที่เป็นมิตรกับผู้เล่นนั่นเองนะครับ
lugar muito bonito.
เป็นมิตรมาก
Um cofre aqui, eu acho.
<laughs> โคตรเป็นมิตรสำหรับผมนะ เรื่องที่กังวลในโหมดนี้มันก็คงเหลือแค่balance skill ของแต่ละคลาสนั่นเองนะครับ อย่างไอ้ธนูสแกนอะที่สามารถสแกนทะลุได้คือแบบ โอ้คุณไม่สามารถเล่น stealth ได้เลยนะ คือ <laughs> ระยะสแกนเนี่ยมันก็ไม่ได้แคบนะครับ มันสแกนได้ค่อนข้างกว้างเลย แล้วเราเห็น real time ประมาณสักสองวิอะเวลาเราสแกน ก็อันนี้ก็ต้องลองเล่นจริงก่อนเป็นแค่ข้อกังวลนะทุกคนก็ต้องเล่นจริงแล้วก็ดูว่าเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ ก็สำหรับการเจาะลึกโหมด Extraction ของเกม Delta Force Hawk Ops ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็อย่าลืมไปลงทะเบียน Alpha Test ที่หน้าเว็บได้นะครับ แล้วก็ Wishlist บน Steam ไว้ด้วยนะครับ ช่วยเพิ่ม rate ในการเข้า test ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ลงหลายๆเมลไปเลยก็ได้นะครับผมเผื่อแบบว่าคัดเลือกแล้วไม่ได้เล่นเดี๋ยวจะเสียใจเอานะครับ เกมเนี่ยแจ้งว่าเป็นช่วงเดือน เจ็ด นะ แต่ยังไม่แจ้งวันที่แบบเป๊ะๆนะครับ ก็ถ้ามีข้อมูลมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตให้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจก็เข้ากลุ่มมาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับ กลุ่มผมเกมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ